บุกชนะเอเวอร์ตัน 3-0 กานาโชยิงอย่างสวย ไมนูเปิดประเดิมด้วยฟอร์มระดับเทพ สุดท้ายข่าวคราวล่าสุดของเมสันกรีนวูดเป็นอย่างไร
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ผลงานของทีมเราครับที่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 3-0 เรียกว่าเกมรับดี เกมบุกคมครับ ถึงแม้ทีมของเราเนี่ยจะมีรูปเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร และโดนฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันบุกหาจังหวะทำโอกาสอยู่หลายครั้ง แต่เกมรับของเราก็ค่อนข้างเหนียวแน่น แฮร์รี่แม็กควายยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับอังเดโอนาน่าที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โชว์เซฟได้หลายจังหวะ รวมไปถึงการกลับมาของลุคชอครับ ที่ทำให้การยืนแนวรับดูดีขึ้น และอีกหนึ่งคนเลยฮะ กองกลางตัวรับอย่างค็อบบี้ ไมนูได้ลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดแรกในวัยเพียง 18 ปี แม่งเล่นโคตรดีครับ คืออ่านทางบอลได้ดีมากๆ ทั้งรับและรุก ถือว่ากล้าเล่นมากๆ เป็นคนที่ต้องบอกว่ายก Man of the Match ในเกมนี้ให้น้องเขาได้เลยฮะ ส่วนเกมรุกครับ อย่างที่บอกว่าเฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะโอกาสของเราเนี่ยน้อยมากๆครับ แต่ก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ถึง 3 ลูก และลูกแรกที่กานาโชยิงเข้านั้น สวยงามมากๆ มีสิทธิ์ที่จะเป็นประตูที่สวยที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ หลังจบเกมครับ มีผู้คนมากมายที่ชื่นชมในตัวของเจ้าหนูค็อบบี้ ไมนู กัปตันทีมอย่างบรูโน่เองครับ ยังมองเลยนะว่าเขาควรได้ Man of the Match ในเกมนี้ เอริกเทนฮากก็ชื่นชมในฟอร์มการเล่นของเขา หรือแม้กระทั่งอดีตนักเตะอย่างแกรี่ เนวิลและลอยคีนครับ ก็ยังชื่นชอบเขาเช่นกัน และนี่คือสถิติของเขาในเกมพบกับเอเวอร์ตัน แท็กเคิลฮะชนะ 100% ความแม่นยำในการส่งบอล 83% สัมผัสบอล 57 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 34 ทั้งหมดจาก 41 ครั้งนะฮะ ชนะการดวล 5 ครั้ง แย่งบอลคืน 3 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 2 ใน 3 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 2 ครั้ง ตัดจังหวะการจ่ายบอล 2 ครั้ง เคลียร์บอล 1 ครั้ง แล้วก็บล็อก 1 ครั้งครับ ผมเคยบอกไปฮะว่าจริงๆแล้วเทนฮากน่าจะวางไมนูไว้เป็นตัวรับเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะใน 11 ตัวจริงอยู่แล้วตั้งแต่ช่วง pre-season แต่เขาดันได้รับอาการบาดเจ็บนี่แหละ จนต้องพักฟื้นตัวไปในระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้เขากลับมาได้ครับพร้อมกับปัญหาบาดเจ็บในแดนกลางของเราค่อนข้างเยอะผมว่าไมนูน่าจะได้ลงยาวๆเลยแหละด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้นะแล้วก็หวังว่าเขาจะทำได้ดีในทุกนัดและทำได้ดีมากขึ้นต่อไปครับพวกเราฮะก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องเขากันด้วยนะครับ สุดท้ายของวันนี้ครับ The Athletic ฮะสื่อข่าวชื่อดังได้ออกมารายงานเกี่ยวกับเมสันกรีนวูด เขาบอกว่ากรีนวูดเนี่ยแม้จะเป็นคนขี้อายนะฮะแล้วก็เป็นคนเก็บตัวแต่เขาก็ค่อยๆเข้าใจมุกตลกของเพื่อนร่วมทีมชาวสเปนและอาร์เจนตินา เกตาเฟ่เนี่ยอยากให้เขาเรียนภาษาสเปนถึงขั้นจัดหาครูสอนให้ เกตาเฟ่เนี่ยกำลังวางแผนนะครับที่จะหารือเกี่ยวกับอนาคตของกรีนวูดกับแมนยูในเดือนเมษายน แหล่งข่าวบอกว่าพวกเขากำลังพิจารณานะครับถึงการเซ็นสัญญาถาวรเพื่อให้กรีนวูดได้เล่นในสเปนต่อไป ในเรื่องส่วนตัวเนี่ยกรีนวูดก็มีความสุขนะครับในสเปนเนี่ยกับแฟนของเขาแล้วก็ลูกของเขาครับสภาพอากาศอาหารแล้วก็บ้านครับที่พวกเขามีเนี่ยเขารู้สึกแฮปปี้มากๆแล้วก็มีแรงกดดันจากสื่อค่อนข้างน้อย แต่ว่าครับแฟนบอลอย่างเรานะรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ยังหวังนะครับว่าแมนยูจะเอาเขากลับมาเล่นให้กับทีมหากเขายังรักษาฟอร์มการเล่นและพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้อีกในอนาคตเนี่ยเขาเป็นตัวรุกคนหนึ่งเลยนะที่ผมชื่นชอบถึงแม้เขาจะมีข่าวเสียหายออกมาก่อนหน้านี้ก็เถอะแต่ถ้ามองถึงบทสรุปที่มันออกมาแล้วอ่ะแล้วก็อนาคตของทีมเราแล้วนะครับทีมเราเนี่ยควรมีเขาไว้ในทีมจริงๆนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรก็ลองเสนอความคิดเห็นมากันได้ละกันผ่านช่องคอมเมนต์เลย ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ